สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้มาอัปเดตเกม จี ที เอ ภาคใหม่นะครับที่เขาบอกว่าจะลงให้กับเครื่องมือถือนั่นเองครับคลิปนี้ ก็
I got a little job for you,
รวบรวมข่าวข่าวมาเท่าที่จะหาได้นะครับที่เป็นข่าวใหม่นะแล้วก็มีอะไรต่างๆนะครับที่แอบซ่อนอยู่ด้วยนะครับที่เราอาจจะยังไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนได้ ทราบมันเอง
Glad to see things back.
ครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับส่วนคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยครับสำหรับ
Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
เกม The Trilogy ภาคใหม่นะครับตอนนี้ได้อัปเดตภาพให้มันสวยแล้วนั่นเองครับและเขา ก็
He's ratting us out.
บอกมาว่าจะลงให้กับมือถือด้วยนะครับแล้วก็รอจน หางงอกเลยทีเดียวเชียวครับในคลิปนี้เดี๋ยวมา
Haven't you ever seen a movie?
อัปเดตกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราดูภาพ
Like it's a bad
teaser ไปก่อนแล้วกันนะครับภาพโคตรอลังการงานสร้างเลยนะครับนี่เลยอ่ะเขาบอกว่านี่เลยถ้าดูในภาพนะครับเขาบอกว่าจะลงให้ พี ห้า พี สี่ นะแล้วก็พวก Xbox พวก Series X กับ S นั่นเองครับแล้วก็ลงให้กับ Xbox One ด้วยนะครับส่วน Nintendo Switch ตอนนี้ได้เล่นแล้วนะส่วน พี ซี แน่นอนว่าได้เล่นเหมือนกันนะครับแต่มือถือล่ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันไปแอบเขียนไว้ตรงไหนในหน้าเว็บเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะครับนี่เลยเงียบเลยนะ <laughs> ขนาดหน้าเว็บหลักยังไม่มีนะครับเอออันนี้แปลกมากนะครับมันก็มีแต่รายละเอียดของเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็ภาพช็อตต่างๆนะอืม screenshot นะแต่ว่าไม่เห็นมี Android กับ iOS เลยนะครับโลโก้ก็ไม่มีนะครับอันนี้แปลกๆแล้วนะครับแต่ว่าเราลองไปดูในเว็บอื่นนะครับว่ามันจะมีเบาะแสอะไรหรือเปล่านะครับว่าเขาจะลงให้มือถือตอนไหนนั่นเองครับสำหรับเว็บแรกครับที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับก็จะเป็นเว็บ TapTap นั่นเองครับเพราะว่าแอปนี้มีเกมนอกที่ไม่มีใน store ให้เราเล่นด้วยนั่นเองครับและในเว็บนี้ก็มีเกม จี ที เอ ภาคใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับเขาบอกว่าน่าจะลงในปีนี้นะ <laughs> ถ้าเราเช็คดูดีๆนะครับในแต่ละเว็บนะครับมันก็จะมีเบาะแสอยู่นั่นเองครับเบาะแสแรกของเว็บนี้นะครับเขาบอกว่าน่าจะลงในปี สองพันยี่สิบสอง นะก็คือปีนี้แหละนะครับและผู้ให้บริการก็จะเป็น Rockstar ด้วยนะครับและตอนนี้มีคนลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นอันดับเก้าของเว็บแล้วนะครับและให้คะแนนด้วยยังไม่เล่นเกมนี้ให้คะแนนได้ด้วยนะครับแบบนี้ก็มีด้วยและมีผู้ลงทะเบียนไปแล้วมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน คนเลยนะครับนี่แล้วก็ผู้ติดตามตอนนี้นะครับ ห้าแสน กว่าแล้วอันนี้อ่า ห้าแสน กว่านี่บอกอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าเกม จี ที เอ มันมีหลายภาคนะครับเขาก็กดติดตามไว้หลายเกมนั่นเองเนาะเขาก็เอามาบวกกันนี่แหละนะครับแล้วก็จะมีกระทู้ที่เขามาพูดรีวิวต่างๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เล่นสักคนหรอกนะครับก็มีแต่บอกว่าเอ่อถ้าลงมือถือแล้วอยากจะให้ภาพมันสวยอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับและมีอีกเว็บหนึ่งครับที่ค่อนข้างที่จะทางการนิดนึงนะครับเว็บวิกิพีเดียนะครับเว็บนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับเข้ามาทำเหตุอะไรนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือเว็บนี้เป็นเว็บรายละเอียดของเกมต่างๆหรือว่ารายละเอียดของทุกๆอย่างบนโลกใบนี้นะครับอย่างเช่น ดาราชื่อเกมชื่อหนังอะไรต่างๆนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับว่าใครแสดงทำอะไรบ้างอะไรต่างๆนั่นเองครับเว็บนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมาแก้ไขเว็บนี้ได้นั่นเองครับถ้าสมมติว่าทุกคนสามารถมาแก้ไขได้เว็บมันมั่วแน่นอนนะครับแล้วก็มีเบาะแสหนึ่งครับที่ผมไปสังเกตเห็นนะครับนี่เลยนี่นี่ฝั่งนี้นะครับเขาบอกว่าแพลตฟอร์มใช่ปะและมันก็เขียนว่า Android กับ iOS ด้วยนะครับนี่เลย แล้วก็เอ่อ Microsoft นี่ก็จะเป็น พี ซี เนาะนี่ไงก็ลงตามในเว็บหลักนะครับแต่ว่าใน Wikipedia นะครับมีเพิ่ม Android กับ iOS เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ลองสังเกตตรงนี้นะครับอ่าเขาบอกว่าไอ้พวก Windows อะไรต่างๆนะมันลงแล้วนะครับลงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด November นะก็คือปีก่อนนั่นเองครับและ iOS กับ Android อาจจะลงใน คิว สอง คิว สอง ก็หมายถึงไตรมาสที่สองของปีนั่นเองครับก็คือประมาณสักเดือนสี่ถึงเดือนหกนะครับประมาณเดือนเมษาเฮ้ยเดือนนี้เหรอ <laughs> เมษาถึงมิถุนายนนั่นเองครับก็ต้องรอต่อไปนะครับแต่ว่าถ้ามันออกมาแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นั่นเองครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะออกตั้งแต่ไตรมาสแรก <laughs> เฮ้ยอันนี้โลกเลื่อนกลายเป็นไตรมาสสองซะงั้นเชียวนะครับอืมก็นานหน่อยนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นเบาะแสภายในเว็บวิกิพีเดียนั่นเองครับและเบาะแสต่อไปครับที่ดังมากๆและดังที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือผู้ใช้ทวิตคุณคนนี้แหละนะครับเขาเอามาโพสต์นะโพสต์หลายรูปเหมือนกันนะครับผมเคยเอามาลงแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ได้เอาภาพมาลงซ้ำนะครับผมจะเอาแต่ภาพที่มันสำคัญมากๆนะครับก็คือภาพนี้เขาบอกว่าภาพนี้เป็นการตั้งค่าของ iOS นั่นเองครับก็คือเขาไม่ได้เอาไปเล่นบน iPhone นะก็คือเขาเล่นบนคอมนั่นแหละนะครับแต่ว่าการตั้งค่านะปรับเหมือนตอนที่เล่นใน iOS นั่นเองครับนี่ภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะนี่แหละมันก็จะมีรอยหยักอะไรต่างๆนะครับมันก็จะไม่สวยสุดจัดนะ และภาพที่อยู่บนคอมนะครับมันก็จะสวยสุดจัดนะครับสังเกตจากเสาไฟนะมันก็จะเรียบเนียนนะถ้าเป็นบนมือถือก็จะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเขาอาจจะปรับให้ตัวเกมมันเป็นแบบโลก็ได้นะครับแล้วก็แคปมานะครับแต่อันนี้ยังไม่มีใครยืนยันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่เขาก็มาตอบนะครับสำหรับคนที่ไม่เชื่อนะครับเขาก็แคปไอ้รูปนี้มานะครับมันจะเป็นโค้ดเกมที่อยู่ในเกมนั่นแหละนะครับนี่เลยเหมือนตัวเกมกำลังที่จะวางไว้นะครับหมายถึงกำลังที่จะทำไว้แล้วนะครับแล้วก็จะมีโค้ดมือถือด้วยนะครับนี่เลยก็จะมีระดับสูงระดับต่ำอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีระดับกลางด้วยนะอืมนี่เลยครับแล้วก็จะมีพวก ซี พี ยู จี พี ยู ของตัวมือถือด้วยนะครับนี่เลย Adreno อะไรต่างๆนะครับหรือว่า Mali นั่นเองครับนี่หรือว่าจะเป็น Power วี อาร์ นะครับถ้าใครเคยเล่นเกม จี ที เอ San บนเซิร์ฟมือถือนะครับน่าจะคุ้นโค้ดพวกนี้อยู่แล้วนะครับนี่เลยอันนี้เขาน่าจะแกะมาจากตัวเกมนั่นเองครับนี่เลยอันนี้สำหรับคนที่ไม่เชื่อนั่นเองครับเขาก็เอารูปนี้มานะครับนี่เลยอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเท่าไหร่นะครับแล้วก็ มีหลายเว็บนะครับบอกว่าที่มันไม่ออกสักทีนะครับเขาอาจจะแก้บั๊กของเกมอยู่นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะเชื่อได้ยากนิดนึงนะครับเนื่องจากตัวเกมที่ port จากภาคเก่ามาภาคใหม่นะครับเหมือนก๊อปปี้กันมาเลยเนาะจากที่ผมเล่นนะครับก็คือมันบั๊กตรงไหนตัวเกมภาคใหม่มันก็บั๊กอย่างนั้นเลยนะครับดีไม่ดีภาคใหม่เนี่ยบั๊กกว่าภาคเก่าเยอะด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีบั๊กใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเอออันนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับว่าแก้บั๊กอยู่จริงหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ภาพสุดท้ายครับที่จะเอามาให้ดูครับก็คือภาพนี้มันอาจจะไม่ใช่ภาพจริงแต่ถ้าสมมติว่าเกมมันออกมาน่ะมันอาจจะไม่สวยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเขาก็ให้เราแบบทำใจไว้รอเลยนะครับเนื่องจากถ้ามาลงมือถือนะครับพวกรายละเอียดต่างๆมันอาจจะออกมาไม่สวยเท่ากับของ พี ซี นั่นเองครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆครับที่เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองนะครับและต้องบอกก่อนนะครับถ้าตัวเกมมาเดี๋ยวจะเอามาเล่นแน่นอนแหละนะครับต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับและสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม